ถามว่าอย.สำคัญไหมจำเป็นจะต้องมีไหมก็ถ้ามีก็ดี ถามว่าอย.สำคัญไหมจำเป็นจะต้องมีไหมก็ถ้ามีก็ดีเพราะว่าการที่โรงคั่วสักโรงเนี่ยจะได้อย.มาเนี่ยมันแปลว่าเขาได้มีการทำการปรับปรุงกระบวนการในโรงงานของเขาจนถึงจุดๆหนึ่งที่มันมีมาตรฐานระดับหนึ่งที่ทำให้เขาหรือว่าสามารถที่จะออกอย.ได้ซึ่งพอมันไม่มีอย.ในฉลากเนี่ยมันก็ไม่ได้บ่งบอกว่าเขาได้ผ่านเกณฑ์บางอย่างในการที่จะทำให้ product ของเขาเนี่ยมีมาตรฐานในระดับหนึ่งมันมันตรวจสอบไม่ได้ดีกว่าคือถ้าสินค้าเขามีอย.เนี่ยมันค่อนข้างจะได้เปรียบตรงที่ว่าเราก็จะพอทราบในระดับหนึ่งว่าโรงคั่วที่เราเราได้มาเนี่ยเขามีมาตรฐานที่มีการตรวจสอบแล้วว่ามันอยู่ในระดับที่ผ่านอย.มาถ้าไม่มีก็ไม่ได้แปลว่ากาแฟมันจะไม่อร่อยนะแต่แค่เขาไม่ได้ผ่านเกณฑ์บางอย่างที่ควรจะต้องต้องมีในการผลิตสินค้าประเภทนี้ออกมาต้องบอกว่าไม่มีก็ได้เพราะว่ามันไม่ใช่สินค้าที่ฉีกแล้วก็กินเลยเนาะมันไม่ใช่ ready to eat มันเป็นสินค้าที่จะต้องเอาไปชงอยู่ดีมันก็เลยไม่ถึงกับขั้นว่าจะต้องมีอย.ขนาดนั้นแต่ถ้ามีก็ดีการที่โรงคั่วไม่มีก็คือเขาไม่ได้จดทะเบียนเท่านั้นเองการที่จะจดทะเบียนโรงงานเพื่อจะขออย.ก็ต้องมีการจดทะเบียนพอจะจดทะเบียนปุ๊บมันก็จะมีมาตรฐานไม่ใช่แค่อย.มันจะได้มามันจะต้องมีมาตรฐาน จี เอ็ม พี ที่จะต้องสอบว่าคนทำโรงงานเนี่ยจะเข้าใจว่าการที่จะขออย.ได้เนี่ยมันจะมีมาตรฐานมีเกณฑ์มีบุ๊กของเขาอยู่เล่มหนึ่งว่าคนคั่วจะต้องแต่งตัวยังไงจะต้องทำยังไงเครื่องมือจะต้องผ่านการ checklist มีการตรวจสอบต่างๆมันเป็นมาตรฐานการผลิตอาหารมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าสินค้าตัวนั้นมันมีแหล่งมาจากไหนแล้วจะมีอย.หรือไม่อย.มันเป็นเรื่องมาตรฐานการผลิตสินค้าตัวนั้นว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ผ่านมาตรฐาน